คราวนั้นไปเล่นน้ำที่สวนสยามครับที่จังหวัดกรุงเทพครับผมลื่นลงมากับพ่อสนุกมากเลยครับ
คุณพ่อทำกับข้าวให้ผมกินครับ
พ่อช่วยสอนการบ้าน
คิดถึงครับ มันจะมีรูปตรงนะ ตรงที่อยู่ใกล้ๆหิ้งพระครับ ผมก็ดูไปแล้วก็นึกไปด้วยร้องไห้ไปด้วยครับ
ก็สวดมนต์สามดอกว่าอยากให้พ่อ ขอให้พ่อไม่เป็นอะไรครับ ผมคิดถึงพ่อมากครับ
กลัวพ่อไม่ได้กลับมาเลยครับ
คุณพ่อบอกไว้ว่าเดี๋ยวดูแลตัวให้ดีๆนะเดี๋ยวพ่อกลับมา วันอาทิตย์
พ่อไม่กลับมาก็ ร้องไห้
60 ปี ไทยประกันชีวิต บริษัทคนไทยเพื่อคนไทย